สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าพามาไลฟ์ ที่ สวนสาธารณะลุยมาลี และป้าก็มาเจอนะคะ ดงดอกไม้เนาะ ก็เลยขอเก็บเป็น คลิปยาวหน่อยนะคะ หลากสีค่ะทุกคน เหลืองชมพูขาว ของป้าก็อยู่ตรง กลางสวนเลยนะคะ กลางสวนหย่อมเลย เสียดายนะคะ มาตอนที่เขา ใกล้จะโรยเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ยังมีตุ่มๆอีกเยอะนะคะ ตุ่มๆก็เยอะทุกคนนะ นี่เลยนะคะ กุหลาบเนาะ อันนี้ชมพูเนาะ กุหลาบหนูนะคะ ดอกน้อยๆ แต่ ตรงข้างในนี้ ดอกใหญ่อยู่เด้อ นะคะ สีเหลืองสดเลยทุกคน นะ สวยเนาะ นี่สีขาวนะคะ ดงเลยค่ะ ดงเลยทุกคน สีขาว โอ้โห สะท้อนแสงเลย อันนี้ก็ชมพู ชมพูโตหน่อยนะคะ อันนี้สีส้มนะคะทุกคน สีส้ม ใครมานั่งแก้ผ้าตรงนี้คะ <laughs> โอ้ย จงมองให้เป็นศิลป์เด้อค่ะเด้อ เป็นช่อ เป็นช่อเลยนะคะทุกคน ดูสิ ชุบแป้งทอดดีไหมเอ่ย โอ้โห น้ำหนักมากเลยนะคะ น้ำหนักมากรับไม่ไหวค่ะทุกคนค่ะ ล้มเลยนะคะ ล้มเลยค่ะ โอ้ยเนาะ กลิ่นหอมหอมค่ะ โอ้ย เขาน้ำหนักมากทุกคน พวงเขาจะใหญ่นะคะ ช่อเขาจะใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองนะคะ หอมมากขอบอก ตรงนั้นก็ตุมๆอยู่นะคะมีหลายรุ่นนะคะทุกคนแดดน้อยฝนมากเขาจะชอบนะคะความเย็นก็จะเยอะนะคะ นี่เลยนะคะ สีขาวเนาะ อันนี้กำลังตุ่มนะคะ ตุ่มก็จะสวยเนาะ ถ้าบานแล้วสีเขาก็จะเปลี่ยนนะคะสีเขาก็จะอ่อนเลยแทบจะเป็นชมพูเลยนะคะ ผู้คนก็จะมานอนเล่น <laughs> พร้อมน้องหมาทุกคนรับแสง โอ้ยป้าลืมใส่ถุงมือข้างหนึ่งอันนี้ชมพูนะคะ อันนี้ก็เหลืองค่ะเหลือง เหลืองนะคะ ขอบนอกจะเป็นชมพูนะคะข้างในจะเป็นสีขาวแล้วก็ ทุกคนสวยมาก แต่มันโรยเนาะ เขาออกไม่พร้อมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูช่อใหญ่ช่อโตเลยทุกคนดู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  นี่ก็จะเป็นสีขาวเนาะ สีเหลืองนะคะ รายล้อมด้วยสีชมพูชมพูคือกุหลาบหนูหรือเปล่าเนาะทุกคนดอกเล็กอะค่ะ ดอกของไม่โตนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้กันด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะให้กำลังใจป้าแมวด้วยเด้อทุกคน ดูความหนักของเขาค่ะ เขารับไม่ไหวเขาเทเลยนะคะทุกคน เทเลยค่ะเทเลยทุกคนดูสิ ช่อเขาใหญ่มาก นะคะ ช่อเขาใหญ่มากเลยเขารับไม่ไหวค่ะน้ำหนักเยอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย